กลับมาคุยกันต่อนะคะ ไปที่ความคืบหน้าเหตุคนร้ายปาระเบิดปิงปองเข้าไปเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบ เมษายน ที่เขามีงานรำลึกเสื้อแดงกันนะคะ สิบสองปี
เขาเป็นเยาวชนไม่ใช่เหรอไม่ใช่คนร้ายเหรอ
เป็นเป็นเยาวชนไหมหรอ
เออ
เยาวชนเป็นนัก
ฮะเป็นเยาวชน
เยาวชนอยู่
แล้วก็เออ
ขึ้นเวทีร้องเพลงอะไร
เอ๊ะ
นักดนตรี
อายุ ยี่สิบ มันก็ไม่เยาวชนแล้วนะ
บางคนบางคนเขาบอกทำอย่างนี้ไม่ใช่คนร้ายนะ
ไม่ละไม่เยาวชน เขาอยู่ในกลุ่ม
ฮะ
ม็อบเยาวชน
ฮะ
ม็อบล้มเจ้า
เออเออเขาเป็นแรปเปอร์เขาเป็นแรปเปอร์
แรปเปอร์เป็นแรปเปอร์
ในข่าวแรปเปอร์ชื่อดังแต่เราก็ไม่รู้จักไงเออคือมันมีเหตุการณ์เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่สิบใช่
ใช่
จะดังต้องเมื่อมีเรื่องถึงดังหรือตายแล้วเงี้ยนะนักมวยชื่อดังตายแล้วเราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยนะ
ไหมคะที่ ซึ่งตอนนี้อาจจะเริ่มดังแล้วเพราะว่าตำรวจไปจับกุมตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ
เออดัง ใช่ใช่ ดังแล้วตอนนี้
ก็ทางตำรวจที่จับกุมตัวได้คืออยู่ในท้องที่ของสน.ท่าเรือคือที่จับได้เนี่ย ถ้าถ้าเป็นไปตามข่าวนะไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยไปเจอเบาะสงเบาะแสเลยเปล่าอยู่ๆอ่ะมันทำประทัดตกจากกระเป๋ากางเกงใส่เท้าตัวเองแล้วก็เสียงมันก็ดังใช่ไหมอยู่ในชุมชนร่มเกล้าแถวคลองเตยนี่พอเสียงมันดังปุ๊บก็ต้องแจ้งเขาคงจะมีคนแถวนั้นแจ้งตำรวจสน.ท่าเรือไปตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไงแล้วก็พอไปเจอพอไปเจอผู้บาดเจ็บแล้วก็ค้นในบ้านเนี่ยก็ไปเจอระบงระเบิดอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยรวบตัวเอาไว้นะคะ
มันบาดเจ็บเออ อ่า อ่าใช่
ชื่อชื่อนายแรปเปอร์คนนี้คือนายธนายุทธณอยุธยาหรือว่านายบุ๊ก Eleven Finger นะคะ
บุ๊กรับ
สิบเอ็ดนิ้ว
บุ๊กแรปเตอร์
สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว อายุ ยี่สิบ ปี เป็นศิลปินนักร้องแนวแรปเปอร์ชื่อดังเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ก็จับกุมตัวได้พร้อมกับประทัดลูกบอล หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลูก ประทัดไข่ก้อง แปด ลูก ประทัดไข่ก้องคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
แกปิงปองอะ
พวกนี้เป็นศัพท์ใหม่พวกนี้ศัพท์ใหม่
เออ เราเรามีประทัดระเบิดปิงปองอะไรอย่างเงี้ยนะเราเรายังคุ้นเคย
ไข่ก้อง
ประทัดไข่ก้อง แปดลูก
ไข่ก้องเป็นไอ้นั่นมนุษย์โบราณในถ้ำสมัยเก่า
<laughs> แล้วก็พลุควันและระเบิดควันอีก ยี่สิบสาม ลูกนะคะ อยู่ภายในบ้านพักชุมชนร่มเกล้าที่คลองเตย รายงานข่าวแจ้งอย่างนี้ค่ะ บอกว่า ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุมก็เพราะว่านายธนายุทธ สายตรวจสน.ท่าเรือได้รับแจ้งเหตุว่ามีเสียงดังคล้ายระเบิดใช่ไหมคะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ พอไปตรวจสอบเนี่ยไปตรวจก็พบว่านายธนายุทธบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดเล็กน้อยบริเวณเท้าขวา สอบสวนก็ทราบว่าเป็นอุบัติเหตุทำประทัดหล่นจากกระเป๋ากางเกงทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วพอตำรวจตรวจเนี่ยก็ไปเจอของกลางพวกนี้ ทีนี้ธนายุทธก็บอกว่า ตอนแรกที่เขาให้การเนี่ยเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนปาระเบิดเขาอะไปร่วมชุมนุมจริง
ใช่ อืม
แต่พอชุมนุมเสร็จเขาก็กลับบ้าน เขาไม่ใช่คนก่อเหตุ
เขาขี่รถผ่านเฉยๆ
ใช่ แต่ตำรวจเนี่ยไปตรวจกล้องวงจรปิด คราวนี้มันก็เลยมัดตัวค่ะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ขี่กันไป สาม คัน ผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคน แล้วก็อย่างภาพที่เห็นนะคะ แล้วก็ธนายุทธกับแฟนก็ซ้อนไปด้วย คนที่ปาระเบิดเนี่ยเขาบอกมันเห็นชัดเลยว่าเป็นธนายุทธนั่นแหละ เป็นคนปาระเบิดเข้าไปนะคะ ก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยก็ต้องควบคุมตัวเอาไว้แล้วก็แจ้งข้อหา เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็คือจับตัวได้แล้ว สาม ขาดอีก สี่ ก็คือประกอบไปด้วยธนายุทธแล้วก็แฟนของธนายุทธคือนางสาวปฏิมาอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ อีกคนนึงเนี่ยเป็นเยาวชนอายุ สิบห้า ปีในเอนามสมมุตินะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลืออีก สี่ คนที่ตำรวจเนี่ยจะต้องตามจับจากกล้องวงจรปิด
คดีอะไรข้อหาอะไรข้อหาการพยายามฆ่าผู้นำประเทศเหรอ
ไม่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  ร่วมกันกระทำเดี๋ยวก่อนร่วมกันกระทำอันนี้แฟนร่วมกันกระทำทำให้เกิดระเบิดจนเป็นที่อันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่นพาอาวุธเข้าไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะก็ผิดตามประมวลกฎหมายอาญาส่วนส่วนธนายุทธเนี่ยธนายุทธก็โดนคดีนี่แหละก็คือเรื่องของการพกพาอาวุธนะคะ
ทำไมไม่มีเหตุผลควรผมจะไปปาระเบิดเขามันมีเหตุผลล่ะ
ก็พี่ก็ไปปาระเบิดนั่นแหละมันไม่มีเหตุผล
มีเหตุผลสิ
เหตุผลคือปาผิดปาไม่ถูก
เออเออ
ถ้าปาถูกนี่เป็นไรเออ
นะ เอ อไม่งั้นเดี๋ยวคนเดี๋ยวเด็กๆดูแล้วก็หาว่าอ้าวไปปาระเบิดมีเหตุผลเหรออะไรอย่างงี้
เขาบอกเขาจะมองการทำความดีก็ได้
เขามีเหตุผล
เหรอ
เออ
ในแง่ว่าคุณประยุทธ์เนี่ยบริหารประเทศแย่
เออ
แล้วเขาก็เห็นว่าขืนอยู่ต่อไปบ้านเมือง
เออ
เออใช่เออ
จะยิ่งแย่
ค่ะค่ะ
เออเขาก็ไม่มีงานทำอ่ะ
ประชาชนใช่ประชาชนส่วนหนึ่งก็มองเป็นการการทำความดีก็ได้
แต่ แต่มันก็มีข้อข้อข้ออะไรนะข้อน่าสงสัยตรงที่แบบเฮ้ยทำไมอยู่ๆมันก็ทำระประทัดหล่นใส่
อืม
หัวแม่เท้าตัวเองได้อะไรอย่างงี้ไงบางคนก็จะบอกว่าโหบ้านนี้เมืองนี้เนาะสิ่ง
อ่า
ไม่ใช่
ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
บุญญาธิการคุณประยุทธ์
ใช่ป่ะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะเนี่ยเหมือน
คุณประยุทธ์มีบุญญาธิการ
สมัยก่อนตอนเสื้อแดงจำได้ไหมคะที่ ที่ไหนนะสมานเมตตาแมนชั่นน่ะที่ทำเป็นเหมือนกับเป็นคลังแสงเอาไว้ผสมระเบิดประกอบระเบิดเองแล้วอยู่ๆมันระเบิดบึ้ม
ใช่ใช่ อืมอืม แล้วระเบิดอ่ะเออ
อันนี้ความความไม่ชำนาญ
พังทั้ง เหรอนี่เขาบอกเห็นไหม
ความไม่ชำนาญ
บุญญาธิการไม่ใช่บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หืม
คือ
คุ้มครองอยู่นะ
คือเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอ้างกันทุกฝ่าย ไอ้ฝ่ายที่ดีเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหโชคดีกูไปขว้างระเบิดใส่นายกมา
ค่ะ ค่ะ
หืม
ไม่โดนจับ
ถ้า
ใช่ไหมแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็บอกนายกโชคดี
เออ
อืมฮึ
เพราะเป็นคนดี
อืมฮึ
มันขว้างระเบิดยังไงก็ไม่โดน
คือ
มันจะโดนได้ไงมึงขว้างอยู่บนถนน
ใช่ใช่
ไม่ไม่มีทางโดน
เขาอยู่ข้างในนู้น
มันไม่มีทางโดน
คือถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแล้วทำไมคุณประยุทธ์อยู่ได้
เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงคนตั้งคำถามเยอะ
ทำ ทำไมคุณประยุทธ์อยู่ได้
เอาถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ทำไมมันเกิดสงครามฆ่ากันทำไม
อืม
เออเออเออ
ทำไมคุณไปอยู่ได้
เออ
เออ
ถึงแปดปี
แล้วทำไมคนคุณเจริญต้องรวยคุณธนินต้องรวยกว่าผมไหม
เออเออ
เหรอคะเดี๋ยว
ผมก็ทำงานทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวขอไปถามอาจารย์สามารถก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้
นะ
ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไปถาม
หน่อยถ้าว่างฝากถามให้หน่อย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงคุณไปอยู่ได้ตั้งเจ็ดปี
เดี๋ยวไปถามอาจารย์สามารถก่อน
เออ
ไม่เจ็ดปีกว่า
เหรอเหรอ
แล้วทำไมคุณประยุทธ์เนี่ยได้เป็นนายกอ่ะแกเก่งกับผมตรงไหนอ่ะ
ไม่มี เออ เออ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
เออทำไมผมไม่ได้เป็นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บประเด็นไปถามอาจารย์สามารถพรุ่งนี้ได้ไหม
เข้าใจไหมที่ที่พูดเนี่ยเข้าใจไหม
เออถามหน่อย
ฮะเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
<laughs> อันนี้เป็นสิ่ง
เข้าใจไหมเพราะผมไม่เข้าใจ
อืม
อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอบไม่ได้
ใช่
และอันที่สองเนี่ยประวัติศาสตร์เยอะแยะที่มันบิดเบือน ถามใครก็ตอบไม่ได้เพราะใครเคยเห็นประวัติศาสตร์หรออยู่ในนั้นได้ไง
ใช่ ไม่มี
ฮะฮะ
แล้วคุณรู้ทุกแง่มุมได้ยังไงประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอก
ค่ะค่ะก็อันนี้คือที่ที่ตามจับผู้ก่อเหตุได้นะคะแล้วว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไปรวบสองโจได้คือก่อนคาดว่าจะกำลังจะไปก่อเหตุแต่ว่าไปจับตัวได้ซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยในท้องที่สน.พญาไทอันนี้คือควันหลงเขาเรียกว่าเก็บตกประเด็นของวันที่สิบเมษาเสื้อ
เออ
อ่า
แดงที่เขาชุมนุมกันอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะแล้วก็นอกจากนี้เอ่อนอกจากเรื่องของคดีอาชญากรรมแล้วนะคะไปที่ธนาธรหน่อยค่ะธนาธรนี่หลังจากเมื่อวานเนี่ยโดนอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องไปแล้วใช่ไหมคะทั้งมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์จากกรณีที่ไลฟ์เรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะแล้วก็พอสั่งฟ้องไปศาลประทับรับฟ้องก็ต้องดำเนินการประกันตัวก็ทำเรื่องขออนุญาตประกันตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดนี่ มีรายงานว่าเจออีกค่ะตำรวจสั่งฟ้องคดีถือหุ้นสื่อ ลงเลือกตั้งโทษหนักจำคุกสิบปีตัดสิทธิ์ยี่สิบปี
อันนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าฟ้องคดีนี้มันจะตามมาด้วยพรรคก้าวไกลทั้งหลายนะ ว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะเป็นหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นอะ
อ๋
อืม
แล้วคุณไปเซ็นให้คนลงสมัครสส
อ อ๋อ
นะเพราะกรณีคุณศิระ ก็โดนเรื่องที่ว่าตัวเองมีประเด็นปัญหาเรื่องเช็คเรื่องหรือเรื่องเรื่องผิดพลาดเนี่ย
ก็คือรู้ทั้งรู้ว่าขาดคุณสมบัติ
แล้วแกลงสมัครได้อีกยังไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาก็เลยมีการบอกว่าคุณต้องจ่ายค่าเลือกตั้งนะ
ค่ะ
เพราะคุณไม่มีสิทธิ์จะลงอ่ะ
ใช่
แล้วคุณไปลงสมัครทำไม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออนี่ของคุณธนา
อืมอืม
เหมือนกรณีศิระเหมือนกันน่ะ
ธรก็เหมือนกัน เหมือนกันเลยคุณไปเซ็นให้คนลงสมัครได้ยังไงในฐานะหัวหน้าพรรคในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำผิดกฎหมายของ
อืม
เออ
สื่อมวลชน
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะทางพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วงรองผบตรในฐานะผู้รับผิดชอบสำนวนการทำความเห็นคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งความดำเนินคดีอาญากับธนาธรนะคะกรณีถือหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์แล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้งตอนปีหกสอง
นั่นแหละ เนี่ยแหละ
อืม
ไม่ใช่แค่ลงสมัครนะเซ็นให้คนลงสมัครอีกทุกคนเลย
ค่ะ ต่อมาพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องมีความเห็นสั่งฟ้องว่าทำผิดพรบเลือกตั้งสสแต่ปรากฏว่าอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
เออ
ทำให้ต้องส่งเรื่องกลับไปที่ผบตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขทำความเห็นตามประมวลกฎหมายอาญาโดยเปิดเผยว่าขณะนี้คดีธนาธรสำนวนออกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปที่อัยการสูงสุดแล้วโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเห็นแย้งกับอัยการทำให้ต้องส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดชี้ขาดนะคะก็คือตำรวจเห็นสั่งฟ้องผบตร.เห็นสั่งฟ้องใช่ไหมตอนนี้ก็คือเอ่อถ้าถ้าถ้าตามตามตามกฎหมายเนี่ยถ้าตำรวจเห็นแย้งกับอัยการเอ่อผบตร.เห็นแย้งกับอัยการแล้วมันต้องไปยังไงต่อคะพี่
ใช่
อัยการสูงสุด
ต้องไปที่อัยการสูงสุดนะคะ
ใช่
อ๋อ
อัยการสูงสุดจะเป็นตัวตัดสินปัญหา
ใช่
อืมอืมอืม
ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อืมอืมอืม
แต่ตำรวจแย้งได้แต่ว่ามันดูที่ประเด็นหลายประเด็นเนี่ยผบตรไม่แย้งเลย
คือคือถ้าอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะ องค์การที่องค์การที่ดูแลเขาสั่งเขาฟ้องเองได้ไง อย่างปปอย่างปปช
มีสิทธิ์ฟ้องเอง
ผบ
เนี่ย ฟ้องเองได้
อ๋อ
หรือว่ามีคนเสียหายเป็นโจทก์ร่วมฟ้องเอง
ค่ะค่ะค่ะ
นะ แล้วฟ้องอัยการด้วยก็ได้
เออ
เหมือนคดีหมอภาสกรน่ะ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
อ๋อหมอพศพรนี่ญาติญาติฟ้องเองเลยนะ
ถ้าถ้าหมอผัสพรถ้าครอบครัวเขาไม่ฟ้องนี่เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพราะ
ใช่
ค่ะ
เขาอัยการไม่ส่งฟ้อง
ใช่ตอนหลังมาขอเป็นโจทก์ร่วมไง
อืม
เออตำรวจไม่ส่งอะไม่แย้งอะ
อายอาย
คือคือประเด็นของธนาธรเป็นประเด็นการเมือง
ค่ะ
แล้วเป็นประเด็นการเมืองเนี่ย ผมให้ให้ตามดีๆนะ ในเวลาหนึ่งปีกว่าเนี่ยอาจจะมี มีบางพรรคโดนยุบได้
ค่ะ
ก่อนการเลือกตั้งที่จะมีในปีหน้า
ก่อนการเลือกตั้งหกหกเนี่ยเหรอคะ
เออ จะเร็วจะช้าไม่รู้นะแล้วแต่คุณประยุทธ์จะอยู่
อ๋อ
ถึง ถึงปลายปีไหมหรือถึงหมายถึงว่าครบวาระสี่ปีหรืออาจจะต้องไปก่อนเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ข้อหาเป็นบังอาจไปแข่งคุณประยุทธ์
เหรอมีข้อหานี้ใน
มี
ประมวลกฎหมายอะไรอะพี่
มีประมวลกฎหมายอาญากูเองนั่นแหละ
<laughs> ใครเขียนเขียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ฮะ เป็นประยุทธศาสตร์
อ๋อไปประยุทธศา
ใช่
สตร์ประยุทธศาสตร์ชาติชาติหน้า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจจ้ะเข้าใจจ้ะ
คือคือพรรคฝ่ายค้านน่ะ บางพรรคอ่ะ
อื
อาจจะโดนยุบก่อนคุณจะได้เลือกตั้ง
ม
ที่เขากลัวนะขณะนี้เขากลัวมาก
แต่ถ้า ถ้าจะยุบเนี่ยมันต้องเกิดในห้วงเวลาไหนคะพี่มันต้องเกิดแบบตอนแบบไล่ๆเลือกตั้งนะเพราะไม่งั้นถ้ายุบไปเนี่ยมันกระจายไปตั้งตัวกันใหม่ทันนะ
ก็ที่ของธนาธรเนี่ยที่จะตามมาเรื่องกรณีของ ทำความผิดเรื่องเกี่ยวกับสื่อวีรักเนี่ยคุณไม่มีอำนาจที่จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือลงสมัครแล้วคุณให้คนอื่นลงสมัครได้ไงล่ะ
ถือหุ้นสื่อ อืมอืม
ในเมื่อตัวเองยังลงสมัครไม่ได้เลย
อืม
ก็คือผิดทั้งยวง
แล้วคุณเป็นหัวหน้าพรรคคุณไปเซ็นให้คนอื่นลงสมัครเพราะว่าทุกคนที่ลงสมัครหัวหน้าพรรคต้องเซ็น
ค่ะ
รับรอง
ค่ะมันจะกลายเป็นผิดทั้งยวงใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณธนาธรโดนเล่นงานเรื่องนี้นะมันจะตามมาด้วยเรื่องว่า คนลงสมัครทั้งหมดคุณก็ผิด
อืม
ต้องถูกถอนออก
แล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ธนาธรยังมีอีกคดีอาญาค่ะ ก็คือคดีที่กรมป่าไม้แจ้งความกับตำรวจปทสเรื่องลุกป่าลุกที่ป่า
อืม
เพราะว่านอกจากแม่นอกจากพี่สาวแล้วก็มีชื่อตัวเองด้วย
ใช่ ก็มีชื่อเขา
ใช่ใช่ก็เลยทำให้ยังมีอีกหนึ่งคดีนะคะที่ที่จะต้องเจอ มันก็มาแบบถ้าคนที่เขา เป็นแบบ เอฟ ซี ธนาธรหน่อยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันมาอะไรกันช่วงนี้เนี่ยมันมาอะไรกันช่วงนี้พอดีพอดีอ่
ก็มันต้องช่วงนี้แหละเพราะ
มันเป็นความบังเอิญแบบพอดี
ะ เออพอดีพอดีเลยใกล้จะเลือกตั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องช่วงนี้ เพราะว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยกลัว
อือหือ
ก็เพราะอะไรกลัวโดนยุบพรรคนะ เพราะว่าบางทีกรรมการบริหารไปทำผิด อย่างคุณประเสริฐทรัพย์รวงทองเนี่ยถ้าเผื่อผิดเนี่ยแบบปรินาเห็นไหมว่าปรินาเขาพุ่งไปที่ประเสริฐคนเดียวเลย
อืม ประเสริฐจันทรรวงทอง
พูดถึงปารินาปรินาก็
ค่ะค่ะ
เออ
มาบอกปรินาชงปปชบ่ายนี้เอาผิดจริยธรรมเสรีพิสุทธิ์บุกรุกเจ้าพระยากาญจนบุรี
อ๋อเรื่องเก่าอีกไม่สำเร็จ
บ้านริมน้ำเลยของ
ไอ้
เขาเคลียร์แล้วไม่เห
เขาใช่ไหม
ริมน้ำเออ
รอ เรื่องเขาเคลียร์แล้วไม่เหรอ
เออ ไม่ก็ปารีนา
เขาเขาบอกเขาเคลียร์แล้ว
เขาบอกแล้วไงว่าเจอกันนอกสภาที่เขาโพสต์ไว้หลัง
อ่า
อ่า
จากที่โดน
ก็ไปเจอที่เจ้าพระยากาญจนบุรีไปมุนเลยไป
ตัดสิทธิ์อ่ะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบร้องไงว่าใครที่ทำผิดแบบปารีนาเนี่ยอย่าคิดว่าจะลอยนวลนะอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยว่างนี่แกก็คงจะ
เออ ตอนนี้
เขา
ร้อง
ร้องเลย
ก็มีเรื่องจะเล่นงาน
ไปทั่ว
เอ่อเสรีพิสุทธิ์หนึ่งเล่นงานประเสริฐจันทรวงทองเพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าประเสริฐเป็นเลขาพรรคนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีปัญหาเรื่องที่ดินนะ
ใช่
อ่าใช่
ใช่ใช่
เอ่อในในในคำพิพากษาเนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่ง ที่คุณปรินาโดนก็คือคุณเป็นนักการเมืองเนี่ยคุณไม่ใช่อาชีพเป็นเกษตรกร
เออใช่
แล้วเงินเดือนนักการเมืองนี่มันเยอะ
ใช่
แสนกว่าบาทอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาที่ดินปอท
ใช่
ที่ดินปฏิรูปหรืออื่นๆไม่ได้เลย
ค่ะค่ะคือปารีนาเขาเขาบอกอย่างนี้ค่ะคือเขาคือเขาบอกว่าอย่างอย่างคุณประเสริฐเนี่ยประเสริฐจันทรรวงทองที่แจ้งถือครองที่ดินยี่สิบแปลงใช่ไหมคะมูลค่า แปดล้านหกแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย บาท
ของเมีย
ในในจำนวนนี้เป็นที่พบทห้า หนึ่งแปลงตั้งอยู่ที่สีคิ้วโคราชเนื้อที่สามสิบไร่มูลค่า สามแสน เนี่ยคุณประเสริฐชี้แจงว่าที่ดินพบทห้าเป็นที่ดินที่ติดมาจากทางด้านของภรรยา
ไม่บอกแล้วไง
ใช่ใช่
ของเมียไง
ซึ่งตอนนี้หากปปช.จะเข้ามาตรวจสอบก็ไม่เป็นไรเพราะที่จะทำตามกฎหมายเอ่อทำโดยสุจริตใจปารีณาก็เลยโพสต์ Facebook กระทุ้งว่าเมื่อปปช.บอกว่าต้องดูว่าที่ดินได้มาถูกต้องหรือไม่ และแต่ละแต่ละเคสมีความแตกต่างกันแน่นอนทุกเคสแตกต่างกันแต่คำพิพากษาของศาลชัดเจนว่ามิได้สนใจว่าได้ที่ดินมาอย่างไร
ใช่เขาไม่สนใจ
จุดสำคัญคือนักการเมืองไม่สามารถครอบครองยึดถือหรือทำประโยชน์ในที่ดินรัฐได้ผิดจริยธรรมร้ายแรงและต่อให้ส่งมอบที่ดินคืนให้รัฐแล้วก็ยังคงผิดจริยธรรมเนื่องจากต้องคืนทันทีที่ได้รับมอบหรือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะได้โดยมรดก
ใช่
ไปซื้อมาหรือเมื่อก่อนเคยเป็นเกษตรกร
อืม
แต่หากคุณเป็นนักการเมือง คุณต้องคืนให้กับรัฐทันที เพราะคุณขาดคุณสมบัติในการยึดถือครอบครองทำประโยชน์แล้ว ผิดจริยธรรมร้ายแรง ปารีณาก็เลยจะขอให้ปปชเนี่ยโปรดดำเนินการเร่งรัด ดำเนินคดีกับทุกคนโดยไม่เลือกปฏิบัติ ปารีณาบอกว่าคนที่ผิดเช่นเดียวกับปารีณาต้องไม่ลอยนวล
อ่า
นี่นี่
นี่แหละ
ซึ่ง
ปรินาจะเป็นปรินาแค้นฝังหุ่น
ใช่ แค้นฝังหุ่นมาก ซึ่งเอ่อเรื่องนี้เนี่ยค่ะ มันมีสำนวนที่ทางคุณคำร้องที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยไปยื่นไว้ สิบเก้า คน มีปปชที่ตรวจสอบพบเองจากการยื่นบัญชีทรัพย์สินอีกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน
ทีนี้
ใช่
มันเยอะมาก
ทีนี้ผม
ทั้ง
อะ
อยากรู้ว่า
สสสว
ผมอยากรู้ทั้งหมดนี่นะปรินานั่งคิดเองหรือว่ามีมีทีมคณะที่ปรึกษาด้วยไง
ค่ะ
ว่า
ทำไมล่ะ
ก็
ทำไมถึงคิดว่า
ก็ใครอ่ะคุณเรือง
คือคือมันสมองน้อยๆของเธอเนี่ยนะไม่ควรจะคิดได้
ค่ะค่ะ
ครอบคลุมเป็นจักรวาลขนาดนี้ได้
โอ้ยเราก็ไปแบบว่าปรามาสเขามากเกินไปหรือเปล่าเขาอาจจะว่างว่างอยู่
มันหลายเรื่องตั้งคง
พี่เขาโดนยุติปฏิบัติหน้าที่ไปตั้งนานนะเขาคงแบบไปทำการบ้านมา
ต่อ ต่อให้เขาจิตไม่ว่างนะจิตว่างนะก็ยังไม่ต้องคิดได้ขนาดนี้
ไม่ควรจะคิดได้ขนาดนั้น
เออ
เพราะคุณต้องรวบรวมหลักฐานมากมายมหาศาล ต้องมีทีมงาน
อ่าใช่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 
ใช่ไหมต้องจ้างทีมงานให้ทำ
ใช่ ต้องมีทีมอย่างพี่ศรี
ทีมรีเสิร์ช
มีทีมอย่างเรืองไกรอะไรอย่างนี้เนอะ
อืมทีมนักวิจัยใช่
อืมอืมอืม
ก็เรื่องไกลเขาก็ยื่นตั้งห้าสิบคนได้มั้ย
ใช่
ใช่
เกือบห้าสิบคน
อ่า
ใช่ เยอะมากเนี่
ห้า
ก็อาจจะ
ยค่ะ
สิบกว่าคน
ไปประสานงานกับเมืองไกลก็ได้พี่พี่พี่ หนูขอร่วมทีมกับพี่หน่อยเนี่ย
ค่ะ ก็เนี่ย
เราเพื่อล้างคนชั่วเขาบอก
กรุงเทพธุรกิจบอกว่า ถ้าไปรวมๆกันแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องเอาเฉพาะสสนะ จะมีที่ดินประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง ไร่อะ
อืม
ที่ที่แบบมีปัญหาเรื่อง
คือไอ้ที่
มัน
นี้
ที่ไม่สำคัญเราเอาคนออกไปก่อนดีกว่า
ฮะ
เอาคนออกไปก่อน
เอาคนออกไปก่อน
มันพิสูจน์ชัดเจนว่าคนมีอิทธิพลในท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งในกรุงเทพนะที่ทำผิดเรื่องกฎหมาย มันคือผู้มีอิทธิพล แล้ว ส่วนใหญ่จะมาจากนักการเมืองด้วย นะทั้งหมดเลยเนี่ยห้าสิบกว่าคน
ทั้งหมดนั่นละ
ค่ะ
แล้วนักการเมืองเขาช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วเก็บหลักฐานไว้เวลาย้อนรอยกันทีหลัง
ใช่
เออ มีเก็บหลักฐานไปย้อนรอยด้วยนะคะ
เอออย่างเช่นพรรคการเมืองนี่คุมกรมที่ดินเนี่ยนะเขาไปเร่งออกให้
ค่ะ
ก็ผมบอกแต่แรกนะ
อ๋อ
ปปช หรือหน่วยงานเกี่ยวกับตรวจสอบการทุจริตนะของรัฐนะ รัฐบาลฝ่ายรัฐบาลต้องยึดประธาน ต้องยึดกำกับการให้ได้เป็นพวกตน
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะเอามาอะไรเขาเรียกแบล็กเมย์ฝ่ายตรงข้ามได้
อืม
และช่วยพวกเดียวกันได้
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาเกาะติดสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมกันหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อเมษายนนี้เนี่ยทางเพื่อไทยนะ ไม่ใช่เพี้ยไทย หรือเพี้ยไทยก็ไม่รู้เนี่ย
คือพี่อาไทยเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยอ่ะ
เขาจะ เขาจะ kick off แคมเปญไอ้นี่ละ ครอบครัวเพื่อไทยของเขาเขาจะเดินสายไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อที่จะเปิดรับสมัครสมาสมาชิกครอบครัว
สมัยฮะสมาชิกครอบครัวใหม่
ฮะฮะใช่
ครอบครัวตัวอย่าง
ครอบครัวตัวอย่างใช่ใช่เอาพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ